สวัสดีครับ นายเบิ้ม DIY สำหรับใครที่ใช้เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ ที่ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่ง จะรู้สึกว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้เวลาที่เราใช้งานนะครับ แต่เครื่องก็ยังใช้งานได้ปกติ บางคนอาจจะกังวลว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือจะเกิดอันตรายอะไร วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ไขแล้วก็สาเหตุที่เกิดครับเมื่อเราแกะฝาเครื่องออกมานะครับ จะเจอกับมอเตอร์ แล้วก็ให้ถอดมอเตอร์ออกมา จะมีแท่งดำสองข้างนะครับ นี่เรียกว่าแปรงถ่านครับ และตรงกลางระหว่างแปรงถ่านก็คือหัวคอมมิว หรือเรียกว่าคอมมิวเตเตอร์ ตัวนี้จะเป็นตัวรับไฟจากแปรงถ่านแล้วก็ส่งไปยังขดลวด เพื่อให้มอเตอร์ทำงานนะครับ ตัวนี้แหละครับที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดประกายไฟเมื่อเราสัมผัสดูจะรู้สึกว่ามันสะดุดมือแล้วก็ไม่เรียบ ให้เราใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียด เป็นเบอร์หนึ่งพันก็ได้นะครับ ขัดบริเวณตรงนี้ให้ละเอียด และให้เรียบ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเรียบเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สัมผัสกับแปรงถ่าน และเมื่อมอเตอร์หมุนทำงานตัวนี้จะเกิดประกายไฟได้ ยิ่งตัวนี้เรียบเท่าไหร่ประกายไฟยิ่งน้อย แล้วก็กลิ่นเหม็นไหม้ก็จะน้อย ถ้าตรงนี้ไม่เรียบ จะเกิดประกายไฟแล้วก็กลิ่นเหม็นไหม้ก็จะมากขึ้นกว่าเดิมครับหลังจากขัดเรียบดีแล้วแล้วก็ใส่มอเตอร์เข้าไปตามเดิมครับสำหรับวิธีนี้เป็นเพียงวิธีของผมที่แก้ไขได้ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับท่านใดที่มีวิธีอื่นที่แก้ไขได้ แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันครับเมื่อประกอบฝาเครื่องเสร็จแล้ว แล้วก็เสียบปลั๊ก ลองกดสวิตช์ดูครับ สังเกตโดยการดมกลิ่นดูนะครับว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้หรือเปล่า โอเคครับ กลิ่นเหม็นไหม้หายไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ชมคลิปจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ